Type of bitch you don't give a fuck. Falling in love.
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
เอาแล้วครับผมสวัสดีครับ อันนี้เป็น XO Fortune นะครับ by ต่อยสปินนะ มาอยู่ในช่องต่อยสปินอีกแล้ว กับ EP สุดท้ายของพี่วัวของเรานี่เอง แต่ก่อนจะมาจากลากันละอ่ะ เอ้ย จะมาขึ้น EP ใหม่ EP หน้านะ จะเป็นเกมอะไรก็มาดูได้นะเอ้ย แต่เราขอเล่นพี่วัวให้เสร็จก่อนนะ เรามาอยู่ในกันวาระสุดท้ายของไอ้วัว โอ้โห แม่ง โคตรหายโอ้โหเรียบร้อยผม โอ้โห ได้ไหมเนี่ย จะได้ไหมเนี่ย เอาวะ เอาวะ เอาวะเอ้ย โดดสักทีขอโอ้โหฉากสุดท้ายโดดสักที เฮ้ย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  มีโอกาสนะโอ้โหไม่มีเลย ไม่มีเลยนะ อ่ะ แบบนี้อย่าติดนะโอ้โหแล้วมันสึกติด150 บาท โอ้โห วัวยังไงคือวัวนะ เอาจริงวัวยังไงคือวัวนะ โอ้แล้วปวดหัวแม่งจริงไอ้เหี้ย วัวยังไงคือวัวนะ ปวดหัว อุ้ยปวดหัวปวดหัว โอ้โดดทีดิ เฮ้ย เขาจ้างพี่มาหลบเหรอ ผมจ้างพี่มาหลบเหรอโอ้โห ผมหมุนนี่ผมจ้างพี่มาหลบเหรอ เอ้ยเอาเรื่อง แตกไหมเนี่ย วัวใจเย็นโอ้โห คือผับหายไปกับตาสายลมโอ้โห เรียบร้อยผม เรียบร้อย เรียบร้อยผม ได้ตัวเล็กเลยนะ หรือว่าต้องเลข8วะ เบส8 80 รอบแล้วกัน อาจจะ มีส่วนนะเมื่อกี้เราเริ่มมาเบส12เลยน้องวัวอาจจะไม่ชอบแบบหลัก10น้องวัวอยากเล่นหลักหน่วย โอ้โห หลักหน่วยก็ไม่ต่างกันเลยเฮีย หลักหน่วยก็ไม่ต่างกัน เฮ้อ หลักหน่วยก็ไม่ต่างกันเลย โอ้โหส้นตีน ส้นตีนเถอะโอ้โห แค่เนี้ยมึงมาแค่เนี้ย โอ้โหหายไปเลยเรียบร้อยผมส้มเต็มแถบ28 บาท ส้มเต็มแถบได้28 บาท นี่ไงมันเกลือขนาดนี้ไงโอ้ได้ เรียบร้อย240 บาทมาจากไหนไม่รู้นะ แต่ก็มาแล้ว240 บาท โอ้โหบางทีจะติดก็ติดแบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ได้ส้มอยู่ ใจเย็นนะค่อยเป็นค่อยไป อาจจะมีส่วนนะอาจจะมีส่วนนะ เอ้ยมาว่ะ มาว่ะ เฮ้ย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 โอ้โหหมุนนานจัด หมุนนานจัดเลยนะ90 กว่าบาท ก็ถือว่าได้อยู่90 กว่าบาทก็ถือว่าได้อยู่ เอาว่ะไปเรื่อยๆเลย ไม่หยุดละ มันจะมีอะไรมาหยุดเราได้เอ้ยนั่นแหละ เริ่มละเริ่มละเนี่ยมึงไม่แตกไงมึงก็หยุดเลยกูได้เลย มึงหยุดเลยกูเลยก็ได้เฮียมึงไม่แตกเงี้ย มึงหยุดกูเลยก็ได้ น่า พูดแล้วยังเซ็ง พูดแล้วเศร้า โอ้โหพูดแล้วเศร้า พูดแล้วเศร้านะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าอันนี้วิธีคนหัวร้อนแล้วนะไม่ใช่นะ <laughs> เมื่อกี้ผมเพิ่มไป bet 20วิธีคนหัวร้อนนะไม่ใช่ละ bet 20นี่ใจเย็นนะเพื่อนมันหนักจริง bet 20 bet 100อะไรเงี้ยเฮียหนักเกิน หนักเกินนะ โอ้ยพัดว่ะ ถือว่าได้อยู่นะ ถือว่าได้อยู่ ใครจะไปรู้เลย ใครจะไปรู้เลยว่ามันจะได้อยู่ เฮ้ยมาเว้ยถุงเงินถุงทอง เจ๊งไอ้เหี้ยกูเจ๊งดูไงกูก็เจ๊งเลยสัตว์มึงไม่โดดเลยก็มึงเล่นไม่โดดเลยไงไอ้วัวเฮ้ย มึงเล่นไม่โดดไงกูเลยเจ๊งไง เหี้ย พ่อมึงให้เล่นเงี้ยโอ้โห เออได้ดิวะ super mega Q เรียบร้อย400 บาทถือว่าได้อยู่จุใจ จุใจบรรลัยทอง เอ้ยนั่นแหละสวย จุใจบรรลัยทอง จุใจบรรลัยทองโอ้ยเมียนั่งมอง เอาว่ะได้อยู่ เออแถวนึงก็ได้แถวนึงก็ได้ แถวนึงก็ได้อยู่ ส้ม แล้วไงต่อเฮ้ยผมว่าเขาเริ่ม มันเริ่มเครื่องติดหน่อยๆนะ เฮ้ยโดดซะดีโอมาจังหวะนี้ครับผม <coughs> จะได้กันหรือเปล่า โอ้โห ไม่ได้นะหลบ หลบอย่างเดียวเลย เอ้ยอันนี้ผมลุ้นให้ได้มากเลยอ่ะ อันนี้ผมลุ้นให้ได้มากเลยเฮ้ย 8,000 ว่ะ ไอ้เหี้ย bet 8แตก 8,000 ว่ะ มีอยู่จริงโว้ย โอ้โหช็อตเดียวเนี่ยกูปิดคลิปได้เลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเล่นต่อ แค่นี้ก็ happy นะแตก 8,000 ว่ะไอ้เหี้ย bet 8เนี่ย bet 8แตก 8,000 เลยเหรอ ค้างเลยวะไอ้เหี้ย ไม่ค้างอะสัตว์เอ้ย โอ้โหมาอีกไหม มาอีกไหมเพื่อน มาอีกไหมเพื่อน โอ้โหไม่มาไม่เป็นไร bet 8แตก 8,000 มีอยู่จริงนะทุกคนเฮีย ผมนี่อึ้งเลยครับผมโอ้โหสองแถวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนเล่นอะไรก็ตึงตามใจเลยโอ้โหแจ็คพอตแตกแล้วแบบนี้ เรียบร้อยนะ โอ้โห bet 8แตก 8,000 มีอยู่จริง เยี่ยเดือดจัด โป้งทีเดียว เอาเรื่อง โป้งทีเดียวเอาเรื่อง โอ้โห เลือดมันเร้าจริงๆเลยครับผมหมุนไปอีก80รอบนะ โอ้ย bet 8แตก8 bet 8แตก 8,000 มีอยู่จริงนะโอ้โห super mega เลยนะครับผม ก็คือไอ้รางวัลทองนี่ใหญ่สุดแล้วนะแล้วคูณ10เข้ามาอีกผมได้รางวัลใหญ่สุดของ bet 8แล้วอะเอาจริง โห เดือดเกิน เดือดเกิน เดือดเกินนะเพื่อน ไม่เป็นไรเล่นอะไรก็ได้วัวไม่ต้องโดดแล้วเจ็บขา จะโดดทีเจ็บคอแตกเจ็บขาเลยไม่ต้องโดดแล้วก็ได้นะแต่มาอีกก็ไม่ว่ากัน <laughs> มาอีกก็ไม่ว่ากัน <laughs> แต่จะไม่มาแล้วก็ได้เอาจริงๆไม่มาแล้วก็ได้แต่มาอีกก็ไม่ว่ากันนะ โดดซะดีดีเฮียคุย มึงแดกกูไปเยอะแล้ว โดดซะทีนั่นแหละบอกให้โดดก็โดด สวยงามครับผมบอกให้โดดก็โดดนะ ประทัดมา รอบนี้จะมาหรือเปล่านะ เฮ้ยอย่ามาเลยอันเนี้ย นั่นแหละ อย่ามาเลยอันเนี้ย เอ้ยอันนี้ก็อย่ามาก็ถือว่าได้อยู่โอ้โหได้เหี้ยอะไร ได้แถวล่างก็ได้อยู่ดิ แถวล่างเยอะกว่านะ เอาวะส้ม20อ่ะส้ม4ส้ม4ส้มเช้ง ไปเลย โอ้โหยาวๆลงยาวๆเลยสัตว์ลงยาวๆเลยนะ เฮ้ย หัวไม่แตกก็ โอ้โห ถือว่ารางวัลใหญ่มากเลยนะเมื่อกี้รางวัลใหญ่มากเลยนะ เอาว่ะ4ว่ะสวยงามว่ะ เฮ้ย มาป่ะเนี่ย เฮ้ยส้มว่ะ เอาว่ะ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 ปังโดดมาอีกแล้วผมโดดยังบ่อยเลยนะ ไอ้เหี้ยคลิปนี้แม่งโดดยังบ่อย อ๋อหลบว่ะส้มว่ะส้มมาว่ะ สายหลบว่ะสายหลบว่ะเอ้ยเหี้ยส้มมา ส้มแตกเถอะ โอ้โหไม่แตกมึงอั่งเปา อั่งเปามาทำไม เนี่ยอั่งเปามา แล้วอั่งเปาตานี้มาไหมมาว่ะเพื่อนเอ้ย 800 เบ็ด8แตก 8,000 แล้วนี่800อีก มันชื่นใจเลยจริงๆ 8,800 โอ้โห ผมก็ได้มา 38,000 นะคุณ ไม่มีอะไรมากนะ 38,000 กว่าละ โอ้โห สวยงามสวยงามเลย จากตอนแรกจะลงแบบไป 20,000 ละ พลิกขึ้นมาเป็น 38,000 คลิปนี้ผมอิ่มละขอปิดคลิปไว้เท่านี้ละ งั้นเพื่อนผมขอฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยนะมีอะไรลองก่อนสุดท้ายก่อนพูดนะ30 รอบไปแล้วกัน เบ็ด20นะอันนี้วิธีคนหัวร้อนเฮ้ยมาถึงก็จะโดดเลยปะไม่ ใจเย็นนะ เอาแล้วครับผมเพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยนะเป็น EP หน้าจะเป็นเกมอะไรนะมาลุ้นชมกันได้นะหรือเพื่อนๆมีเกมอะไร request มาต่อยเล่นให้ได้หมดเลยนะอีก10 EP นะ ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะอย่างนี้ดีกว่า โอ้ไปเลยดีกว่าไปเลยดีกว่า นี่แหละ ขอบคุณนะครับผมทุกการติดตามทุกการกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะ เนี่ยเพื่อนๆอยากเล่น เกมต่างๆจากค่าย PG นะอย่างเกมวัวอย่างเงี้ยนะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลย ไปลุยโลด บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ